สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เรามาปิดการขายรถ TL 6 ล้อร้อยแรงช่วงสั้นคันนี้นะครับที่เราเอามาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยทะเบียนไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ วันนี้เราใช้บริการ รถสไลด์มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ย VD สไลด์ออนนะครับเนี่ย เราจะสไลด์ไปส่งลูกค้าที่ กบินทร์บุรีครับที่กบินทร์บุรีเมื่อวานลูกค้าโอนตังมามัดจำนะครับ แล้วก็จัดส่งนะครับวันนี้ พร้อมใช้นะครับวันนี้พร้อมใช้เป็นรถ มีหางด้วยครับขึ้นรถเกี่ยวข้าวแล้วขึ้นแมคโครเล็กได้ด้วยนะครับเนี่ย ทะเบียนไม่ขาดด้วยนะครับรถคันนี้ทะเบียนไม่ขาดด้วย ตอนแรกผมกะว่าจะเอา6ล้อหิ้วหน้าไปส่งนะครับ พอดี6ล้อเราขึ้นสแตนเลสเต็มแล้วก็เลย กะว่าวันนี้จะลงกรุงเทพนะครับผม มันก็ไปคนละทางนะครับกบินทร์บุรีมันต้องขึ้นเขาปักไปนะครับผมกรุงเทพมันข้ามลำตะคองไปนะครับถ้าไปทางโน้นก็จะอ้อมนะครับ ก็สรุปว่าเราต้องได้จ้างรถสไลด์ไปนะครับผม เราจะฝากเอกสารคู่มือไปกับรถสไลด์เลยนะครับ คือรถสไลด์เนี่ยต้องประหยัดน้ำมันนะครับผมต้องซื้อรุ่นประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับผมถ้างั้นไม่เหลือนะครับพี่แกบอกว่านะครับ เพราะว่าผมเห็น รถสไลด์ผมยังไม่ได้เคยเห็นพวกเครื่อง200กว่าเลยนะครับผมส่วนมากจะเป็น100กว่า150 175 140 145ประมาณนี้ เพราะว่า210เหมือนกับรถผมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะกินน้ำมันอยู่นะครับผม สบายนะครับวิ่งสบายสบายครับวันนี้รถไม่หนักนะครับผมรถไม่หนัก คันนี้ก็น่าจะถึง3 ตันกว่าไหมประมาณไม่น่าเกินนะครับ ประมาณ2 ตันกว่านะครับผมว่า ต้องดูในคู่มือก่อนนะครับว่ารถคันนี้หนักกี่ตันนะครับผม เพราะว่าในคู่มือเขาเขียนบอกอยู่ น้ำหนักบรรทุกได้ น้ำหนักรถอยู่ตรงไหนวะ อันนี้น้ำหนักรวมนะครับเนี่ย4 ตัน 700เนี่ย น้ำหนักบรรทุกน้ำหนักรวมเพลาได้2 ตันกว่า ก็แสดงว่ารถคันนี้หนัก2 ตัน 650 กิโลนะครับ2 ตัน 650 กิโล วิ่งสบายครับชิวๆ นี่เราจะฝากไปกับ รถยกรถสไลด์นะครับ เราต้องล็อกก่อนหรือเปล่านะครับผม อันนี้ล็อกคานหน้านะครับผม บางคันจะล็อกยางนะครับ ปิดการขายเป็นทางการนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผม พร้อมออกเดินทางครับ ต้นทางร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปลายทางจังหวัดกบินทร์บุรีนะครับผม ครับ รบกวนถือนี้แล้วผมถ่ายรูปนะ <laughs> ได้ฝากเอกสารคู่มือไปแล้ว โอเค ผมได้ฝากเอกสารคู่มือไปกับทีมงานรถยกรถสไลด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ลูกค้าปลายทางกบินทร์บุรีรอรับได้เลยครับ โอเคครับ พร้อมออกเดินทางแล้วครับผม ครับ โชคๆ กันมา เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ลูกค้ากบินทร์บุรีรอรับได้เลยนะครับ ประมาณช่วงบ่ายนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ